นี่ครับผม skill ใหม่บอกได้เลยว่าโคตรโกง skill ที่จะมาหยุด skill มูเกนโอ้โห นี่กดใช้โดนทั้ง map โคตรโกง และดาบใหม่นะครับ วิธีการซื้อแบบศูนย์ Robux โอ้โห อัปเกรดได้ด้วยนะเนี่ยสำหรับดาบเล่มนี้นะครับ โอ้โห โคตรเฟี้ยว และไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับ ก็คือโหมดใหม่นะฮะที่จะเล่น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง โอ้โห โคตรตึง พร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผม เอาแล้วครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber นะครับ และเราก็อยู่กับเกม Blade Ball อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผมตอนนี้นะสำหรับ map นี้นะ ปุ่มปิดเสียงก็มาแล้วนะครับผมและวันนี้ไฮไลท์ของวันนี้เลยก็คือ skill ที่จะมาหยุด skill มุเกนนะครับอ่าก็ skill นะครับ Pulse นะฮะเอ้ย skill นี้โคตรโกงบอกเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับเจ้า skill นี้มันเกรียนยังไงนะครับผมอ่าซึ่งเราจะซื้อมาแบบฟรีๆเลยจริงๆนะมันขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ทองนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะมันสามารถอัปเกรดได้อีกขนาดแพงขนาด หนึ่งหมื่น ทองแล้วเนี่ยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูครับโอ้โหอัปเกรดเนี่ยเพิ่มอะไรบ้างนะครับอัปเกรดนี้ก็คือ disable time นะครับผมโอ้โหนานขึ้นนะครับผมเออ longer นะครับเขาบอกนะครับแล้วก็แบบเพิ่ม ability พิเศษด้วยนะครับอัปเกรดขั้นสองโคตรสุดนี่คือ skill ที่จะมาล้าง skill มุเกนนะครับเดี๋ยวมันจะมาล้างยังไงเนี่ยเดี๋ยววิโก้อธิบายให้ฟังอีกทีนะครับในคลิปนะครับว่าทำงานยังไงแต่เดี๋ยวก่อนมันไม่ได้อัปเดตแค่นั้นนะครับผมบอกเลยว่ารอบนี้อัปเดตโคตรใหญ่นะครับผมอ่าและที่สำคัญนะครับมันจะมีดาบใหม่มานะฮะซึ่งดาบเนี่ยเป็นดาบที่อัปเกรดได้น่าจะเป็นดาบเล่มแรกเลยที่อัปเกรดได้นะครับผมโอ้โหบอกเลยโคตรอลังการและมีโหมดใหม่มา duel นะครับ duel เนี่ยมัน duel ยังไงเดี๋ยวพี่โก้พาดูนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อฟรีเลยเออนะฮะเพราะว่าอันนี้เราเล่นนะครับผมก่อนเข้าเซิร์ฟไทยนะอ่ะเดี๋ยวพี่โก้บอกอีกทีนะครับผมว่าวิธีการเข้าเล่นเซิร์ฟนี้คือเล่นยังไงนะครับโอเคมาครับตอนนี้เราซื้อมาเรียบร้อยนะครับผมหนึ่งเล่มนะครับซึ่งดาบนี้นะครับรอบนี้มาสองเล่มนะครับเป็นแบบเดียวและแบบคู่ก็ตามที่คนชอบเลยนะครับอ่าอันนี้เป็น limited ด้วยนะครับผมสำหรับดาบเล่มนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่ามันพิเศษอย่างไรนะครับสามารถที่จะอัปเกรดได้สังเกตว่ามีปุ่มอัปเกรดนะครับแล้วมันอัปเกรดยังไงนะครับนั่นแหละที่สำคัญนะครับก็คือตัวดาบนี่เท่มากนะครับเอออย่างกระดาบวาคิลี่เออในเรื่องเล็กนาล็อกโอ้โหโคตรเท่นะฮะเห็นป่ะมีปานดาบนี่ยางเท่บอกเลยนะฮะโอเควิธีการอัปเกรดนะครับไม่ยากเลยมันจะมีแบบที่ spin อยู่ด้านล่างนะครับแบบเก้าเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็เจ็ดเก้าเก้านะครับซึ่งเราอัปเกรดศูนย์ Robux ซื้อศูนย์ Robux แล้วยังอัปเกรดได้ศูนย์ Robux อีกจัดไปครับผมนี่ก็วิธีการนะครับมันจะ spin นะครับและเปลี่ยนสีของปานดาบเราเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าแบบคู่ก็มีนะครับแบบคู่อัปเกรดได้ถ้าเราได้ fail นะครับเราก็จะอัปเกรดไม่ได้แต่ถ้า เราได้สีดีๆเนี่ยเราก็จะอัปเกรดได้จนดาบเล่มนี้กลายเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการอัปเกรดนะครับเราก็ต้องกด spin เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับผมจนนะฮะได้คำว่า success นะอันนี้ยังได้คำว่า fail นะครับเราต้องหมุนจนได้ success ซึ่ง success แต่ละเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่เหมือนกันเห็นป่ะอันนี้จะได้ สองเปอร์เซ็นต์ บางคนได้ เก้าสิบแปด หรือว่าบางคนได้เต็มไปเลยนะครับโอเคต่อมาว่าด้วยเรื่องของ skill ใหม่นี้เวลากดนะ <laughs> กดโกงคือทุกคนใน map นะครับใช้ skill ไม่ได้มูเกนก็ใช้ไม่ได้นะโอ้โหโคตรดีนะฮะเล่นนานมากๆนะครับผมสำหรับ skill นี้นะฮะบอกเลยนะฮะโอ้โหดูทุกคนไม่ต้องใช้ skill กันแล้วนะครับผมจังหวะนี้เออและถ้ารออัปเกรดเนี่ยยิ่งนานนะเออยิ่งนานก็ไปอีกโกงนะผมว่า skill นี้ดาบฝันสายเติมมูเกนโอเคมาครับเดี๋ยวลองอีกทีแล้วกันนะครับผมอ่ะเห็นป่ะเฮ้ยโดนทั้ง map นะผมว่ามันเป็นการแบบเหมือนช็อต disable skill เนี่ยครับให้กลับไปแบบเป็นโหมดเหมือนโหมดเริ่มต้นน่ะไม่มี skill อะไรแบบเนี้ยเออนะครับแต่นะฮะยังไม่ใช่ไฮไลท์ของวันนี้นะครับผมเฮ้ยยังมีอัปเดตอะไรมาอีกมีดินะครับอ่าอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้พี่โก้จัดให้นะครับมันจะมีโหมดใหม่ที่เราสามารถสร้างปาร์ตี้ได้เลยนะครับและเข้าไปในปาร์ตี้ปาร์ตี้นั้นและกระโดดไปยังอีก map หนึ่งนี่เป็นโหมด duel เป็นแบบนี้เลย map ใหม่เลยให้ยืนกันเท่ๆอ๋อ เป็นไงอ่าอย่างเฟี้ยวนะครับผมอ่ะและมันมีโหมด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง เหมือน Free Fire เลยเฮ้ยอย่างเฟี้ยวเดี๋ยวเราไปลองโหมด สี่ สี่ กันก่อนนะครับว่า สี่ สี่ เนี่ยมันเล่นไงนะเราก็มายืนบนแท่นแท่นนี้นะครับยืนเลยนะครับและคนอื่นก็ยืนด้วยเออมายืนกันไปนะครับผมแบบนี้แหละนะครับหลังจากที่เรายืนไปนะครับผมแบบนี้นะฮะมันก็จะนับถอยหลังนะครับผมให้เรานะครับเอ้ยมีมีมีชื่อเราด้วยมีหน้าเราด้วยเห็นเปล่าเออนะครับบนบอร์ดนะครับและก็กระโดดมายังห้องแข่งซึ่งมันจะมีการนับแต้มเป็นสองฝั่งด้วยกันนะครับก็เหมือนแบบเหมือน สี่ สี่ ในเกมยิงอะอะไรประมาณนั้นนะครับเหมือน Free Fire อะไรเงี้ยนะครับผมอ่าแต่นี่มาอยู่ใน Roblox Blade Ball อย่างเอานะครับอ่ะ เดี๋ยววิธีการนับแต้มนะครับเดี๋ยวพี่โก้ใช้ skill แล้วแบบตายไปรัวๆก่อนเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูว่ามันนับแต้มยังไงนะครับถ้า ฝั่งเราชนะนะครับอ่าพี่โก้อยู่ฝั่งสีน้ำเงินใช่ไหมมันก็จะนับแต้มหนึ่งอย่างนี้ให้เลยนะครับตามรอบเลยนะครับผมเออตามรอบเลยนะครับแต่นะฮะ ถ้าเราแพ้นะครับอีกฝั่งก็จะได้แต้มไปหนึ่งแต้มเอ้าแล้วทีนี้มันแบ่งแต้มยังไงนะครับผมแต้มมันสุดที่เท่าไหร่นะครับแต้มนะครับมันจะไปสุดที่สี่นะครับผมไปสุดที่สี่อ่ะเดี๋ยวสมมุติว่าอ่ะเดี๋ยวพี่โก้ตายไปนะครับผมและก็ให้มาดูนะครับผมว่ารอบนี้นะครับใครจะได้แต้มอ่านะครับอีกฝั่งได้แต้มมันก็จะขึ้นงี้นะครับผมอ่าว่าฝั่งเราแพ้นะครับและแต้มเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สุดที่สี่นะอันนี้พี่ฝั่งพี่โก้ชนะนะครับผมอ่านะฮะแต่ถ้าอีกฝั่งชนะก็ได้แต้มไปนะครับอ่าและการดวลแบบนี้นะครับก็มีในโหมด หนึ่งหนึ่ง และก็ดูโอแบบสองก็มีนะครับก็อีกฝั่งก็คือสองคนเนี่ยนะครับผมเอ้ยผมว่าดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยนะที่ว่าแบบต้องเล่นกันนะสิบคนทั้งแมปอะไรแบบเนี้ยก็ work สำหรับมือใหม่จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมในโหมดนี้แนะนำเลยนะครับผมดีมากนะครับผมรอบนี้ทำมาโอ้โหอัปเดตอย่างดีเห็นป่ะนะฮะมี ซี ซี นี่มีหนึ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอ่า ซี ซี ด้านหลังเมื่อกี้ที่เราไปเล่นมาแล้วนะครับผมโอ้โหบอกเลยโคตรดีรอบนี้ดีจริงนะครับมันจะแบบมีเลขศูนย์เลขหนึ่งนะครับผมอยู่ด้านบนเรานะครับผมเวลาเราไปไปยืนเนี่ยเนี่ยครับผมถ้าครบเนี่ยมันก็จะนับให้นี่อย่างเช่นสองคนนี้กำลังจะไปดวลกันแล้วนะครับผมเห็นป่ะนะมันก็จะนับถอยหลังแล้วพาไปเลยอ่าแค่เรามายืนบนแท่นนะครับคล้ายๆแบบเกมมวยอ่ะเออนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับผมโอ้โหอย่างดีนะอัปเดตมารอบนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้พี่โก้ก็มาอัปเดตให้แล้วนะครับส่วนวิธีการเข้าเซิร์ฟนี้นะครับเซิร์ฟนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่โก้จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมเออเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่โก้จะบอกให้พิมพ์เลยดีกว่านะครับใน Roblox นะครับว่ามันเป็น map อะไรนะครับโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับผมชื่อ map นะครับ Blade Ball Test Plate นะครับผมนี่นะฮะอันนี้เลยนะครับผมก็ให้ทุกคนไปลองเล่นกันดูนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนฝากกดติดตามด้วยครับ